เนื่องจากที่ผมได้ หารือในสภาไปนะครับเมื่อสักประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับเรื่อง การจัดตั้งสนามกีฬาประจำอำเภอแก้งคร้อนะครับ มาวันนี้เนี่ยนะครับผมมาเรียนให้พี่น้องชาวอำเภอแก้งคร้อและคนชัยภูมิทราบนะครับว่าหลังจากที่ผมได้หารือก็มีความคืบหน้าเป็นลำดับนะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องว่าการจะทำสนามกีฬาอำเภอได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องอยู่ที่หลายๆอย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยมันก็ต้องมีพื้นที่ก่อน นะครับอย่างที่สองมันก็ต้องมีการการของบประมาณนะครับมีแบบคำขอนะครับมี ใบยินยอมให้ใช้พื้นที่นะครับมีใบยินยอมรับถ่ายโอนนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กรมพละในรอบประมาณสักสิบปีย้อนหลังเนี่ยนะครับแต่ก่อนกรมพละมีการสร้างสนามกีฬาให้กับ หลายๆชุมชนทั่วประเทศไทยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีปัญหาหลายๆที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของการ รับโอนนะครับคือเวลากรมพละไปสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องโอนมาให้ท้องถิ่นท้องถิ่นก็ต้องรับโอนนะครับทีนี้จากข้อมูลเท่าที่ผมทราบจากท่านผู้อำนวยการสำนักนะครับแล้วก็ท่านนายช่างนะครับ จากกรมพละเนี่ยก็ทราบว่าตอนนี้ มีเหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นะครับที่ยังรับโอนนะครับที่ท้องถิ่นยังรับโอนไม่เรียบร้อยนะครับทางสำนักงบประมาณก็เลยติงมาถึงกรมพละว่าอยากจะให้เร่งถ่ายโอนนะครับให้จบให้ไวที่สุดนะครับ ประกอบกับเรื่องมติครม.นะครับที่ทาง กรมพละเนี่ยนะครับ เคยมีมติครม.เคยขอมติครม.ในช่วงปีห้าห้าถึงปีห้าเก้า ว่าขอให้กรมพละเป็นผู้สร้างสนามกีฬาให้กับ ชุมชนทั่วประเทศนะครับซึ่งมติครม.เนี่ยมันเป็นมติเมื่อปีห้าห้าและขยายถึงปีห้าเก้าใช่ไหมครับท่านนายช่างครับ ปัญหาก็คือว่าตอนนี้มันพ้นปีห้าเก้าไปแล้วนะครับ หลายๆพื้นที่ที่ของบประมาณไปนะครับขอไปยังกรมพละเนี่ยกรมพละนะครับโดยท่านผอ.สำนักกับท่านนายช่างจะให้ท่านนายช่างรบกวนรบกวนชี้แจงนิดนึงครับว่าที่ผ่านมามันติดปัญหาเรื่องมติครม.นี่ติดติดปัญหายังไงครับ
ตรงที่ กรมพละต้องดำเนินการ ขอมติครม.ขยายการก่อสร้างออกไปอีก แต่ทั้งเนี้ย ยังไม่รับความเห็นชอบจากครม.กรมพละก็ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อได้ครับ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือ มติครม.ปีห้าเก้ามันหมดอายุไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ตอนนี้สำนักงบเขาก็เลยบอกทางกรมพละมานะครับว่าขอให้ครม.ไป ผ่านมติอันนี้ก่อนนะครับเพื่อขยายนะครับขยายมติครม.ให้กรมพละเนี่ยกลับมาสร้างสนามกีฬาให้กับชุมชนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราปลดล็อกสองเรื่องนี้ได้คาดการณ์ว่ายังไงครับท่านผอ.สำนักครับ
ครับถ้าสมมติว่า อ่าเรื่องนี้สามารถผ่านครม.ได้นะครับ โอกาสที่ประชาชนจะได้สนามก็มากขึ้น เพราะว่ากรมพละศึกษาเนี่ยพร้อมที่จะมาดำเนินการให้ในท้องถิ่นทั่วประเทศอยู่แล้วตามที่เสนอแบบไปหรืออ่าโครงการเข้าไปที่กรมพละนะครับ ก็อยากจะให้อยากจะให้โครงการแบบนี้มันเกิดขึ้น เพราะว่าคนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือประชาชนทั่วประเทศครับ
ครับ ก็สำหรับการยื่นแบบคำขอนะครับสำหรับการยื่นแบบคำขอพี่น้องราษฎรในพื้นที่อำเภอแก้งคร้อนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวตำบลหนองไผ่นะครับท่านสจท่านนายกนะครับก็ได้ยื่นแบบคำขอไปที่ กรมพละนะครับแล้วผมทราบข่าวดีว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็ได้เซ็นแบบคำขอนะครับที่ ทางชาวหนองไผ่เป็นคนขอเนี่ยนะครับเซ็นเพื่อส่งไปให้กรมพละเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยที่เราได้เชิญที่กับผมได้เชิญท่านผอ.สำนักท่านนายช่างมาเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเราจะได้มีกระบวนการออกแบบก่อนนะครับมิเช่นนั้นเนี่ยถ้ามติครม.ผ่านแล้วนะครับถ่ายโอนรับโอนเรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่มีแบบถึงเวลาแล้วการขอมันก็จะเป็นไปอย่างล่าช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำทุกอย่างควบคู่กันนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยท่านนายอำเภอนะครับมีอะไรจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนแก้งคร้อหน่อยไหมครับ
ครับในส่วนของ อ่าราชการของเราก็ไม่มีสถานที่ออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีที่ท่านสส อาที่จะอ่าขับเคลื่อนโครงการนี้ลงสู่พื้นที่อำเภอแก้งคร้อครับ
ครับท่านท่านนายกมีอะไรฝากถึงพี่น้องหน่อยไหมครับ
ครับก็ เรียนพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองไผ่ทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ทางท่านสสอัครแสนคีรีโล่ห์วีระจะผลักดันสนามกีฬาที่ตำบลหนองไผ่แต่เป็นสนามกีฬาของอำเภอแก้งคร้อของพวกเราครับ ก็ขอฝากท่านสสอัครแสนคีรีครับ
ครับท่านสจ ในพื้นที่ตำบลหนองไผ่ครับท่านสจพิสิทธิ์ครับ
ครับในส่วนของตัวผมเองนะครับ ในนามตัวแทนของพื้นที่ นะครับ เขตนี้นะครับ ก็อยากจะเป็นหนึ่งความภูมิใจของชาวอำเภอแก้งคร้อ นะครับ ที่จะได้มีสนามกีฬากลางของอำเภอนะครับ เพื่อเชิดหน้าชูตา นะครับ เป็นหนึ่งเดียวนะครับ อยากจะให้แล้วเสร็จนะครับ อยู่ในยุคของท่านอัครแสนคีรีโล่ห์วีระครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็จะขออนุญาตเชิญตัวแทนชาวพื้นที่อำเภอแก้งคร้ออีกสามท่านได้กล่าวอะไรกับพี่น้องครับเชิญท่านสจโจ้ก่อนกีฬา
ดีเลยครับจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างตรงอำเภอแก้งคร้อครับ จะได้ใช้ประโยชน์ทั้งทั้งสิบตำบลของอำเภอแก้งคร้อครับ ขอบคุณมากครับ
เชิญท่านสทท็อปครับ
เอ่อก็อยากจะ ขอขอบคุณท่านสสนะครับ ที่ช่วยในการผลักดัน เพื่อให้มีสนามกีฬากลางของอำเภอแก้งคร้อครับ เพราะว่าชาวอำเภอแก้งคร้อก็ รักสุขภาพเยอะเหมือนกันนะครับ แต่พื้นที่ในการ ออกกำลังกายของอำเภอเรานี่ ไม่แทบแทบแทบจะน้อยมากครับ อยากจะให้ช่วยผลักดันให้เสร็จภายในสมัยของท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับเชิญเชิญท่านราษฎรอีกท่านหนึ่งครับในพื้นที่อำเภอแก้งคอครับอ่า
คนในคอได้มีที่ออกกำลังกายครับ
อ่าสั้นๆประมาณนี้
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านสสเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มองเห็นความสำคัญของสนามกีฬาที่จะเกิดขึ้นที่ตำบลหนองไผ่ของพวกเรา ซึ่งถือว่าเป็นสนามกีฬาระดับอำเภอ แล้ว อนาคตข้างหน้าเยาวชนชาวตำบลหนองไผ่และชาวอำเภอแก้งคร้ออาจจะมีเยาวชนที่ติดทีมชาติเพราะสนามกีฬาตรงนี้เป็นสนามกีฬาที่สร้างคนหันมาเล่นกีฬาแล้วอาจจะส่งต่อต่อลูก ช่วยลูกช่วยหลานไปเรื่อยๆก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยเป็นกำลังใจให้กับท่านสสขอบคุณ
ผมมีทิ้งท้าย อีกสองเรื่องนะครับก็คือหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคือสถานที่อะไรนะครับผมก็จะขอชี้แจงว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่นะครับแล้วก็เป็นที่สาธารณะนะครับแล้วก็ด้านด้านหลังของเราเนี่ยนะครับที่ติดกับที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็เป็นถนนเส้นทลสองสามแปดเก้านะครับวิ่งจากแก้งคร้อไปสะพังนะครับอำเภอบ้านแท่นนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่หลายๆท่านประเมินดูแล้วเหมาะสมนะครับเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางของอำเภอแก้งคร้อนะครับแล้วก็ ในส่วนของงบประมาณนะครับในส่วนของงบประมาณก็ขออนุญาตให้ทางท่านนายช่างรบกวนท่านชี้แจงนิดหนึ่งว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับแบบมาตรฐาน
ตามที่เบื้องต้นนะครับ คืองบประมาณก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหกล้านครับ ประกอบด้วยสนามฟุตบอลพร้อมลู่วิ่งยางอัฒจันทร์ความจุ หนึ่งพันสองร้อย ที่นั่ง โรงยิมขนาด สามสิบคูณห้าสิบ ลานกีฬาอเนกประสงค์ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ และก็ลานกีฬาอเนกประสงค์ขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ ครับ แล้วก็น่าจะประกอบด้วยสระว่ายน้ำตามที่ท่านสส คนชุมชนอยากจะได้ สระว่ายน้ำขนาด ยี่สิบห้า เมตร งบประมาณประมาณ ยี่สิบ ล้านครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยสนามกีฬาที่ออกแบบเอาไว้เนี่ยน่าจะหน้าตาคล้ายๆกับสนามกีฬาอำเภอคอนสวรรค์
คน ครับ
นะครับแล้วก็เป็นในงบห้าสิบหกล้านเนี่ยก็จะมีโรงยิมมีสนามฟุตบอลมีอัฒจันทร์มีลู่วิ่งเป็นลู่วิ่งยางนะครับไม่ใช่ลู่วิ่งดินนะครับแล้วก็ ถ้าเพิ่มอีกประมาณยี่สิบล้านนะครับเราก็จะได้สระว่ายน้ำ นะครับซึ่งในส่วนนี้เองก็ท่านนายช่างคิดว่าน่าจะยื่นไปพร้อมกันก่อนนะครับห้าสิบหกล้านบวกอีกยี่สิบล้านแต่ได้เท่าไหร่ก็ต้องไปติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำนักงบต้องพิจารณานะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยเรื่องนี้เนี่ยนะครับท่านก็สามารถ inbox มาถามผมได้ตลอดมาคอมเมนต์ได้ตลอดนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยท่าน นายช่างกับท่านผอสำนักเนี่ยกลับไปแล้วเนี่ยท่านจะออก ออกแบบ concept design มาให้พวกเราชาวแก้งคร้อนะครับคนชัยภูมิได้ดูก่อนนะครับวันนี้สสแสนต้องลาทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ายกมือ